เอ้าโควิด -19 เอาเริ่ม
ผมสิเป็นพยานให้ดอก
ประยุทธ์คนมีบุญนะ
เกิดดังแล้วจะลืมผมได้
เออ อย่าลืม
ขนาดไอ้ประยุทธ์นี่
สนับสนุนกันมาเหอะ
เบยแต่งให้ประยุทธ์เนาะ
เออ
ประยุทธ์นี่
แต่งให้ประยุทธ์บ่นี่ฮะ
บ่ไอ้ที่
ประยุทธ์แท้บานใด
ประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วแต่ง แต่งให้มันนะเขาแต่งให้ โอ้ประยุทธ์คนมีบุญนี่ผู้อื่นมันมันคือผู้สอดของเอาทักษิณมาใส่กับบ่ได้
อืม
เอาพูดมาใส่บ่ได้นะ
อืมอืม
แบบเป็นสว่า โชคดี โชคดี โชคดี
เออ
เมืองไทยเรามีเพชรเป็นงามลำค่า
เออ
เหมือนดังสวรรค์ส่งมาให้คนไทยทั่วลาหันหน้าเข้าหากัน
เออ เออ
เขาคือประยุทธ์จันทร์โอชา ยื่นมือเข้ามาสร้างความสัมพันธ์
เออ
คนไทยจึงหยุดทะเลาะเถียงกัน สร้างความสุขสันต์เหมือนดังก่อนมา
เป็นดาเงียบเบิด
เออ
ประยุทธ์ประยุทธ์จันทร์โอชา เหมือนเทพเทวาส่งมาจากสวรรค์
เออ เจ้าก็ตบอันนั้นดีกว่า
ให้แล้วร้องไปเลย
หลอมดวงไทยคนไทยเข้าหากัน
ตบมือตบกอง
จะอยู่ภาคไหนภาคไหนก็ไทยเหมือนกัน ศูนย์รวมใจหนึ่งเดียวองค์ราชัน
ตบมือให้แน่
รวมใจไทยสร้างสรรค์ องค์ราชันทรงพระเจริญ คนไทยเรารักกัน
ระยะ
องค์ราชันทรงพระเจริญ
โอ้ยหวัดดีก่อนหวัดดีนำ
ยอดเลยดิ
เออ
อันนี้แค่
แต่งเองร้องเอง
เอาเพลงที่สองมานี่
อ่าขึ้น
โอ้